ธันวา ธันวาจะใส่กระโปรงเหรอ อยากใส่เหรอ ใส่ไม่ได้ธันวาเป็นผู้ชาย
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะแม่เกดนะคะ วันนี้คุณแม่มีคลิปน้องธันวามาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยน้องธันวาอยากใส่กระโปรงของเกลลี่นะคะอ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ธันวา <laughs> อือทำอะไรอ่ะ ธันวาทำอะไรลูก อันนี้เหรอ <laughs> อันนี้กระโปรงพี่เกล เอามาเก็บให้พี่เกลเลยไม่ใช่ของหนู เอาให้พี่ ใช่ของพี่เกล <laughs> จะดึงป้ายออกเหรอ <laughs> เอาดึงดิดึงดิหนึ่งสองสาม <laughs> ธันวา ธันวาจะใส่กระโปรงเหรอ อยากใส่เหรอ ใส่ไม่ได้ธันวาเป็นผู้ชาย ใช่ไหม ธันวาเป็นผู้ชายหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ เอ้า ของพี่เกลเอาให้พี่เกลเร็วๆ เอาให้พี่เกลก่อน เอ้า ของพี่เกลเนี่ยคุณแม่ซื้อให้พี่เกล เออ ให้พี่เกลเลย อ่าธันวาใส่ไม่ได้ อืม ธันวาใส่ไม่ได้นะครับธันวาเป็นผู้ชาย เออชาย <laughs> เออธันวาต้องใส่กางเกง ครับ เก่งมาก เรียกซิว่าอันนี้คือกระโปรง โอ้ปูปู <laughs> นับหนึ่งสิ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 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 สิบ สิบ อู้ สิบก่อน สิบ โอ้โห